วิธีแก้แชท Messenger โทรออกไม่ได้ แก้แล้วนะครับ เราจะกลับมาโทรออกได้ตามปกติ เพื่อนนะครับก็สามารถรับสายคุยกับเราได้ตามปกติ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้ามาเช็คว่า Facebook ของเราได้เข้าสู่ระบบอยู่หรือไม่ ถ้าเข้าสู่ระบบอยู่ให้เราออกจาก Facebook เสร็จแล้วให้เราเช็คดูนะครับว่าถ้าเราใส่รหัสต้นทางถึงปลายทางในแชท Messenger เราจำรหัสต้นทางถึงปลายทางได้ไหม ถ้าจำได้นะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยครับ ให้เรานะครับมากดจิ้มค้างไว้ไปที่แชท Messenger จากนั้นให้กดไปที่ไอคอนตัว i ข้อมูลแอปแบบนี้ หน้าต่อไปให้กดไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลที่เก็บข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดล้างข้อมูล จากนั้นให้กดตกลง เมื่อข้อมูลนะครับเป็นศูนย์แล้ว ให้เรากดออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วให้เราปัดแอปทั้งหมดออกไป ปัดออกไปแบบนี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับให้เราเข้ามาที่ Play Store ในมือถือ เข้ามาแล้วให้กดค้นหาในช่องนี้ จากนั้นให้เราพิมพ์ Messenger พิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดค้นหา Messenger ได้เลยครับ ถ้าเราเจอ Messenger แล้วนะครับ ให้ลองมาเช็คด้านหลังว่ามันขึ้นอัปเดตหรือไม่ ถ้าขึ้นอัปเดตก็ให้เรากดอัปเดตให้แชท Messenger เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะครับ ถ้าแชท Messenger เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันจะขึ้นเป็นเปิด ก็ให้เรากดออกจากหน้านี้ กดออกมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ Facebook จากนั้นให้กดไปที่ไอคอน Chat Messenger ตรงนี้ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ แนะนำให้กดบันทึกในหน้านี้ หน้าต่อไปให้เราใส่รหัสต้นทางถึงปลายทาง Chat Messenger ของเรานะครับ หน้าต่อไปรายชื่อติดต่อ เราจะกดเปิด หรือกดไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราจะกลับเข้ามาที่แชท Messenger ของเราได้แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่แชทเพื่อนสักหนึ่งคนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราโทรออกหาเพื่อนได้เลยนะครับ จากนั้น Messenger จะขออนุญาตเข้าถึงไมโครโฟน ตรงนี้แนะนำให้กดอนุญาต เสร็จแล้วแนะนำให้กดขณะใช้แอป อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะโทรหาเพื่อน และเพื่อนนะครับก็สามารถรับสายคุยกับเราได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับให้เราวิดีโอคอลหาเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Messenger จะขอเข้าถึงกล้องและไมโครโฟน ตรงนี้แนะนำให้กดอนุญาต จากนั้นให้กดขณะใช้แอป เสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราได้แก้ไขแชท Messenger โทรออกไม่ได้ ให้กลับมาโทรได้ตามปกติ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเกิดปัญหาก็สามารถทำตามคลิปนี้ทีละขั้นตอนได้นะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ